เอ่อแนะนำการใช้งานเครื่องนวดแป้งสแตนเลสอ๊าคก้อน ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้จะส่งถึงคุณกิริยาอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ใส่มอเตอร์สองแรงนะครับอ่ามอเตอร์สองแรงนะครับ สินค้าไปถึงแล้วอัดจระบีก่อนใช้งานนะครับ อันนี้ทะเลาะกันเลยนะครับ ถ้าไม่อัดจระบีห้ามใช้งานเด็ดขาดนะครับ มีอัดจระบีหนึ่งที่สองที่สามที่ สี่ ห้า หกทั้งหมดหกที่นะครับ ใช้ตัวอัดจระบีแบบนี้นะครับ โยกโยกเข้าไปคุณคุณต้องซื้อไว้นะครับ เอ่อเพราะว่าคุณจะต้องอัดจระบีทุกๆสิบห้าวันจะต้องซื้อเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวทางร้านจะอัดไปให้ก่อนเพื่อจะได้ใช้งานนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะทดสอบมอเตอร์นะครับ อ่า อ่ามอเตอร์ปุ๊บเครื่องก็จะทำงานเลยนะครับ อันนี้เครื่องใช้งานปกตินะครับ มอเตอร์วิ่งนะครับ แต่คุณต้องต่อเป็นเบรกเกอร์นะครับ ไอ้ตรงโซ่ฟันเฟืองโซ่นี้คุณจะต้องเอาจระบีใส่ด้วยนะครับ ไปป้ายใส่ไปด้วยนะครับ เนี่ยครับอ่าเวลาเราทำงานเครื่องมันก็จะหมุนอย่างนี้ตลอด ถ้าเกิดว่าเราไม่อัดจระบี เดี๋ยวมันร้อนแล้วมันจะล็อกติดกันนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรโทรมาถามนะครับ นะฮะภายในสวยงามนะครับ เป็นถังอาร์กอนนะครับ เบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับ ติดขัดตรงไหนโทรมาถามนะครับ